คฤหาสน์ เป็กกี้ ศรีธัญญา ซุ่มทำธุรกิจรวยอื้อ ไม่ง้ออดีตสามีมีกินทั้งชาติค่ะ ผันตัวเป็นสาวโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีกรสาวอารมณ์ดีอย่าง เป็กกี้ ศรีธัญญาที่ประกาศข่าวช็อกส่งท้ายปีว่า ตอนนี้เธอได้จบความสัมพันธ์กับสามีทากูลตะเภาพงษ์ที่มีอายุห่างกันถึง สิบสาม ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทั้งคู่นั้นได้ตกลงตัดสินใจเลิกกันมาสักระยะหนึ่ง หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี และเพิ่งแต่งงานกันได้แค่ หนึ่ง ปีค่ะล่าสุดเป็กกี้ได้ออกมาโพสต์แรกรับปีใหม่ลงบน อินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีงานอยู่ไม่ได้ ไม่มีผู้ชายอยู่ได้ค่ะ ถูกใจถูกต้องถูกเวลา มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีเงิน กายใจแข็งแรง สุขให้มาก ทุกข์ให้น้อย มิตรภาพของเพื่อนช่างงดงาม แฮชแท็ก เป็กกี้ ศรีธัญญาขอให้หัวใจดวงแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ แฮชแท็กความซื่อสัตย์กับทุกความรู้สึกอย่ากลัวที่จะเจ็บ Enjoy ในทุกรสชาติของชีวิตสวัสดีปีใหม่ค่ะ